ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่นี่มีงานครับลอยกระทงหนองพระแล2567 check one two three สวัสดีครับ
อัลโหล1 2 3 4สวัสดีครับพี่น้องอันนี้เป็นการทดลองทดสอบเสียงไหมจะดังก็ว่าบ่ดังดังแหงดังก้อยแอคโคนักน้อยก็มีหมุนกันไปมันจะหวีดจะหอนจะทุ้มจะแหลมเอาหมุนตีแอมตีมิกเร็วไวต้องลองเสียงก่อนที่จะเอาแต่ อะโล อะโล ต้องลองเสียงก่อนที่จะเอาแต่ฉันพี่น้องพ่อแม่ฟังเข้าใจเข้าใจ หวีผมปะแป้งจัดแจงแต่งหน้าเขียนคิ้วเขียนตาดำกุมมุมถูกใจ อุ้มลูกกีบแอวแล้วกะลาปากแฟนฟังเปลวลากแขนเข้ามาตั้งในกำเดียวดนตรีจะปากันบรรเลง ขจาย ขจาย ส่วนวงดนตรีจะปากันบรรเลงแลกกันเป็นเพลงทดสอบเสียงไม้ทดสอบตีกลอง แล้วก็ลองกีตาร์ ลองเบสแล้วมา ออกแกนเสียงใส สารแนวงนี้บันไดมาก่อ ลองฟังลูกรองมือเบอร์คนไทย ลองแล้วจนควายกำเดียวจะเอาแต่ ฟอดขันตั้งมาเลย ลองแล้วจนควายกำเดียวจะเอาแต่วงดนตรีเปิ้นแน่บรรเลงมาสา ใจ
กับผลงานเพลงช้าๆสัก2-3ผล